พอเข้าสู่วัยเลข3นะคะ เราก็จะรู้สึกเริ่มรักตัวเองมากขึ้นนะ จริงๆเดี๋ยวนี้ ค่อนข้างมีแบบ หนังสืออ่านนะคะ รวมถึง คลิปต่างๆที่เราได้ฟังทาง YouTube ทาง TikTok นะคะ พวกนี้ก็ทำให้ จิตใจเราอะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับเราได้ดูหนังฟังเพลงอย่างหนึ่งนะคะ รวมถึงการฟังเรื่องดีๆนะคะ เรื่องข้อคิดต่างๆเนี่ย ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราอะรู้สึกดีกับตัวเองนะคะ สิ่งที่ค้นพบได้เลยในวัย 30 เนี่ย คือสิ่งที่เราต้องรักตัวเอง จริงๆนะคะ รักตัวเอง รักตัวเองไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวนะคะ อย่างวันนี้เราก็รู้สึกว่า อยากทำอะไรกินเราก็ทำนะคะ ก็ไปเห็นคลิปหนึ่งมานะคะ ในการทำ เค้ก บางที่ก็เรียกว่าบราวนี่ไร้แป้งนะคะ หรือจะเรียกเป็นเค้กกล้วยหอมโกโก้ช็อกโกแลตอะไรสักอย่างก็ได้นะคะ โดยวัตถุดิบเนี้ยเขาก็มีแค่3อย่างนะคะ ซึ่งบางสูตรอาจจะใส่ผงฟูหรือว่าอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เราก็ใช้3อย่างนะคะ ประกอบด้วยกล้วยหอมค่ะ ไข่ไก่แล้วก็ผงโกโก้นะคะ ซึ่งเราเป็นคนชอบทานพวกชาโกโก้กาแฟนะคะ ก็จะมีพวกผงชงอย่างเงี้ยอยู่ที่ห้องอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ซื้อเพิ่มเติมก็มีแค่ไข่ไก่กับผงโกโก้ เอ้ย ไข่ไก่กับ ตัวกล้วยหอมนะคะ ก็ นี่เลยค่ะ นำทุกอย่างมาผสมเข้าด้วยกันนะคะ ถ้าเป็นไข่ไก่เบอร์1เนี่ย แนะนำแค่2ฟองพอนะคะ กับกล้วย3ลูกนะคะ แต่ถ้าเป็นไข่ไก่เบอร์อื่นเบอร์2หรือว่าเบอร์3เนี่ย ก็ใช้กล้วยหอม3ลูกกับไข่ไก่3ฟองนะคะ ส่วนผงโกโก้ใช้ที่50กรัมนะคะ เราก็จะได้หน้าตาเขาแบบนี้ นี่ค่ะ จะเรียกว่าเป็นเค้กกล้วยหอมไหมอะ หรือเป็นบราวนี่ เค้กกล้วยหอมก็ได้แล้วกันเนาะ เค้กกล้วยหอมโกโก้นะคะ รสชาติเขาจะหวานธรรมชาติเลย ก็คือหวานจากกล้วยหอมนะคะ ผงโกโก้แล้วแต่ตามชอบนะคะ ก็จะเป็นแบบผง เข้มข้นก็ได้ หรือถ้าใครชอบหวานก็แล้วแต่ชนิดเลยนะคะ